ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและแรงกดดันจากสังคม บ่อยครั้งเรามักรู้สึกว่าเราต้องเดินตามรอยทางที่คนอื่นได้สร้างไว้แล้ว เพื่อเราได้หลุดจากกรอบที่คนส่วนใหญ่ตั้งขึ้น แต่แท้จริงแล้วการเป็นคนหัวแถว คือการกล้าใช้ความคิดของเราเอง กล้าที่จะคิดต่างและสร้างสรรค์ในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน การคิดแบบคนหัวแถวไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งที่มีอยู่ แต่คือการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เป็นการตัดสินใจโดยไม่กลัวการล้มเหลว เพราะเรารู้ว่าทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่มีคุณค่า การประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์จากการลงมือทำและการคิดอย่างมีกลยุทธ์ ลองจินตนาการถึงนักคิดชั้นนำในประวัติศาสตร์ เช่นสตีฟ จ็อบส์หรือโทมัส เอดิสัน พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือตามกระแสของสังคม แต่พวกเขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่เชื่อมั่น และผลลัพธ์ที่ได้คือการเปลี่ยนแปลงโลกในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด การใช้ชีวิตให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คือการมีความมั่นใจในตัวเอง และกล้าที่จะก้าวออกจากเขตสบาย การตัดสินใจที่ดีกว่า มักจะเกิดขึ้น เมื่อเราฟังเสียงภายในของเราเอง และไม่ยึดติดกับความคิดหรือความคิดเห็นของคนอื่น ในทุกวันเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรากำลังทำตามความฝันของเราอยู่หรือไม่ หรือเรากำลังเดินตามรอยของคนอื่น อย่างที่พวกเขาคาดหวังหรือเปล่า ความคิดแบบคนหัวแถวจะช่วยให้เราเติบโต และสร้างเส้นทางของตัวเอง ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ดังนั้นอย่ากลัวที่จะคิดต่าง อย่ากลัวที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง และจงมั่นใจว่า คุณมีศักยภาพที่จะเป็นคนหัวแถวในโลกนี้ได้อย่างแน่นอน ทำไมการเรียนรู้จากความล้มเหลว จึงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต การเรียนรู้จากความล้มเหลว เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตด้วยหลายเหตุผลที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง บทเรียนที่มีค่า ความล้มเหลวมักทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนที่มีคุณค่า ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่ทำผิดพลาด และสามารถปรับปรุงตัวเองในอนาคตได้ สอง พัฒนาความยืดหยุ่น การเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ เราจะเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่ หลังจากตกลงมา ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต สาม การค้นพบตัวเอง ความล้มเหลวมักทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตนเอง เช่น ค่านิยม ความปรารถนา และเป้าหมายในชีวิต นั่นทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถกำหนดเส้นทางในอนาคตได้อย่างชัดเจน สี่ การพัฒนาแนวคิดและกลยุทธ์ เมื่อเราล้มเหลว เรามักจะต้องคิดค้นวิธีใหม่ๆ หรือกลยุทธ์ที่ดีกว่าในการทำสิ่งต่างๆ นี่คือการสร้างนวัตกรรม และแนวทางใหม่ที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ห้า แรงบันดาลใจและการกระตุ้น และมีแรงกระตุ้นในการพัฒนาตนเอง คนที่ประสบความสำเร็จ มักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความล้มเหลว ที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น หก การแบ่งปันประสบการณ์ความล้มเหลวกับผู้อื่น สามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เราสามารถสนับสนุนและเรียนรู้จากกันและกันได้ การเรียนรู้จากความล้มเหลว จึงไม่เพียงแต่เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาด แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราเติบโต และพัฒนาตนเองในทุกด้านของชีวิต ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นขั้นตอนสำคัญบนเส้นทางสู่ความสำเร็จ ทำไมผู้คนถึงกลัวความล้มเหลว แม้จะรู้ว่ามันมีประโยชน์ ความกลัวความล้มเหลว เป็นประสบการณ์ที่หลายคนเคยเผชิญ แม้ว่าจะมีความเข้าใจว่าความล้มเหลวสามารถนำไปสู่การเรียนรู้และการเติบโตได้ แต่ก็ยังมีหลายปัจจัยที่ทำให้ผู้คนรู้สึกกลัวดังนี้ หนึ่ง การกดดันจากสังคม สังคมมักมีแนวคิดว่า ความสำเร็จคือสิ่งที่มีค่า ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าต้องประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง การล้มเหลวจึงถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวในตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดความกลัวที่จะถูกปฏิเสธหรือถูกตัดสิน สอง ความไม่แน่นอน ความล้มเหลวมักนำมาซึ่งความไม่แน่นอนในอนาคต เช่นการสูญเสียโอกาส การเงิน หรือความสัมพันธ์ ความกลัวต่อสิ่งไม่แน่นอนนี้ ทำให้ผู้คนลังเลในการลงมือทำ สาม ความรู้สึกไม่เพียงพอ หลายคนรู้สึกว่าตนเองไม่เพียงพอ หรือไม่เหมาะสมเมื่อเผชิญกับความล้มเหลว ซึ่งอาจเกิดจากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น ทำให้พวกเขารู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตนเอง สี่ ประสบการณ์ในอดีต หากเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีจากความล้มเหลวในอดีต อาจทำให้เกิดความกลัวที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันในอนาคต ห้า ความคาดหวังที่สูง ผู้คนมักตั้งความคาดหวังที่สูงเกินไปต่อผลลัพธ์ของตนเอง ทำให้เมื่อเกิดความล้มเหลวขึ้น ก็รู้สึกผิดหวัง และกลัวที่จะไม่สามารถทำตามที่คาดหวังได้ หก การสูญเสียความเชื่อมั่น ความล้มเหลวสามารถทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเองลดลง เมื่อผู้คนรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถทำสิ่งใดได้ ก็จะยิ่งกลัวที่จะลองอีกครั้ง แม้ว่าเราจะรู้ว่าความล้มเหลวมีประโยชน์ แต่การทำความเข้าใจและทำลายความกลัวนี้ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม การสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน และเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เรียนรู้จากความล้มเหลว จึงเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้พวกเราก้าวข้ามความกลัวได้ การเปรียบเทียบกับผู้อื่น มีผลต่อความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไร การเปรียบเทียบกับผู้อื่นนั้น มีผลกระทบอย่างมากต่อความเชื่อมั่นในตัวเอง โดยสามารถแบ่งออกเป็นผลกระทบในด้านบวกและด้านลบดังนี้ ผลกระทบในด้านลบ หนึ่ง ความรู้สึกไม่พอใจ เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่มีความสำเร็จหรือความสามารถสูงกว่า อาจทำให้รู้สึกว่าตนเองไม่เพียงพอหรือไม่เก่งพอ ซึ่งส่งผลให้ความเชื่อมั่นในตัวเองลดลง สอง ความเครียดและความวิตกกังวล การเปรียบเทียบอาจทำให้เกิดความเครียด เพราะผู้คนรู้สึกกดดันที่จะต้องทำตามมาตรฐานที่สูงขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะวิตกกังวล หรือรู้สึกไม่สบายใจ สาม การมองโลกในแง่ลบ การเปรียบเทียบที่มุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จของคนอื่น อาจทำให้มองข้ามความสำเร็จเล็กๆของตัวเอง และทำให้รู้สึกว่าตนเองไม่มีค่าในสายตาของตนเอง สี่ การลดทอนแรงจูงใจ เมื่อรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถทำได้ตามมาตรฐานที่ตั้งไว้จากการเปรียบเทียบ อาจทำให้รู้สึกหมดกำลังใจในการพัฒนาตนเอง ผลกระทบด้านบวก หนึ่ง แรงบันดาลใจ การเห็นความสำเร็จของผู้อื่น อาจเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราต้องการทำให้ดีขึ้น เพื่อที่จะเติบโตและพัฒนาตนเอง สอง การเรียนรู้จากคนอื่น การเปรียบเทียบสามารถช่วยให้เราเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง และสามารถนำไปสู่การเรียนรู้ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง สาม การตั้งเป้าหมาย การรู้จักผู้อื่นที่ประสบความสำเร็จ สามารถช่วยในการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวางแผนเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นได้ การเปรียบเทียบกับผู้อื่นสามารถมีผลกระทบทั้งในด้านบวกและด้านลบต่อความเชื่อมั่นในตัวเอง ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเลือกใช้การเปรียบเทียบเหล่านั้น หากสามารถมองเห็นความสำเร็จของผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจ และโอกาสในการเรียนรู้ ก็จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่หากเป็นการมองในเชิงลบ อาจทำให้ความเชื่อมั่นลดลง และนำไปสู่ความรู้สึกไม่เพียงพอได้ มีวิธีการใดบ้างที่ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง การเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่มีวิธีการหลายอย่างที่สามารถช่วยได้ดังนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และชัดเจน จะช่วยให้คุณมีทิศทางในการทำสิ่งต่างๆ เมื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง สอง เรียนรู้จากความล้มเหลว มองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ แทนที่จะมองว่ามันเป็นการสูญเสีย เราจะสามารถเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้น และมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในอนาคต สาม ฝึกคิดบวก การเปลี่ยนแปลงความคิดจากเชิงลบเป็นเชิงบวก เช่น การใช้การพูดกับตัวเองในเชิงบวก จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง สี่ พัฒนาทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มเติมความรู้สึกความสำเร็จและความสามารถ ซึ่งจะส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นในตัวเอง ห้า ดูแลสุขภาพกายและใจ การมีสุขภาพที่ดี ทั้งกายและจิตใจ เช่นการออกกำลังกาย อาหารที่ดี และการนอนหลับเพียงพอ จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และมั่นใจมากขึ้น หก สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน และมีความสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เราควรเลือกใช้เวลากับคนที่ทำให้เรารู้สึกดีและสนับสนุนเรา เจ็ด ฝึกการยอมรับตัวเอง เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองในทุกด้าน รวมถึงข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์ การยอมรับตัวเองจะช่วยให้เรามีความสุขและมั่นใจมากขึ้น แปด ลงมือทำ การลงมือทำในสิ่งที่เรากลัวหรือไม่มั่นใจ จะช่วยให้เราสร้างประสบการณ์และความมั่นใจในตัวเอง เมื่อเราทำได้ เราจะรู้สึกมีคุณค่าและเชื่อมั่นมากขึ้น เก้า การฝึกสมาธิและการทำใจให้สงบ การฝึกสมาธิหรือเทคนิคการทำใจให้สงบ ช่วยให้เรามีการควบคุมอารมณ์และความคิด ทำให้สามารถมองเห็นความเชื่อมั่นในตัวเอง ในมุมมองที่ชัดเจนมากขึ้น การเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง อาจต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่การทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองได้อย่างมั่นคง